ตบมือหน่อยสิจ้าแล้วก็มาปรบมือพร้อมกันตบมือหน่อยสิจ้าแล้วก็มาปรบมือพร้อมกันมีเธอและมีฉันทุกทุกวันวันนี้สุขใจโบกมือไปซ้ายขวาโบกไปมาวันนี้ชื่นใจเธอฉันแสนดีใจสุขหรือไทยสุขสำราญมือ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 ไหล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  ไหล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 เอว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 แขนควงแขนแขนควงแขนแขนควงแขน ตบมือหน่อย แล้วก็มาตบมือพร้อมกันตบมือหน่อยสิจ๊ะแล้วก็มาตบมือพร้อมกันมีเธอและมีฉันทุกทุกวันวันนี้สุขใจ โบกมือไปซ้ายขวาโบกไปมาวันนี้ชื่นใจเธอฉันแสนดีใจสุขหรือไทยสุขสำราญมือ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 ไหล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 เอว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  แขนควงแขนแขนควงแขนแขนควงแขน สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้คุณครูจอยนะคะมีผู้ช่วยคนเก่งคือคุณครูนาน่าค่ะ และคุณครูโต้งค่ะ ปรบมือให้คุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเพลงเมื่อสักครู่นี้สนุกใช่ไหมล่ะคะเด็กๆนะคะลองชวนคุณพ่อคุณแม่มาเต้นกันที่บ้านนะคะเด็กๆและเด็กๆนะคะได้เรียนรู้ตัวเลขหนึ่งกับคุณครูจอยกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆได้ลองฝึกเขียนตัวเลขหนึ่งกันบ้างหรือยังเอ่ยไหนลองกระซิบบอกหน่อยสิคะ
ฝึกเขียนแล้วครับ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ คุณครูจอยกดไลค์ให้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณครูจอยนะคะมีเพลงมาให้เด็กๆร้องเช่นเคยอีกหนึ่งเพลงนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปร้องเพลงกันเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเป็ดห้าตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสี่ตัว สี่ ลูกเป็ดสี่ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสามตัว สาม ลูกเป็ดสามตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสองตัว สอง ลูกเป็ดสองตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาหนึ่งตัว หนึ่ง ลูกเป็ดหนึ่งตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในเพลงเด็กๆได้พบกับสัตว์อะไรบ้างเอ่ย ไหนลองบอกครูจอยสิคะ
เป็ดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ คุณครูจอยพาเด็กๆไปรู้จักกับพี่เป็ดใช่ไหมคะ และในเพลงเด็กๆรู้ไหมคะว่าพี่เป็ดมีทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆลองนับไปพร้อมๆกับพี่เป็ดหรือเปล่านะ ไหนลองบอกหน่อยสิคะ
มีเป็ดห้าตัวค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ ในเพลงเด็กๆเจอเป็ดทั้งหมด กี่ตัวเอ่ย ไหนลองนับพร้อมกันสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะ ในเพลงมีพี่เป็ดทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูจอยนะคะ ไม่ได้สอนเด็กๆ หนึ่งถึงห้าตัวนะคะ เพราะจะเยอะเกินไปสำหรับเด็กๆ วันนี้คุณครูจอยจะสอนต่อจากครั้งที่ผ่านมา คือเลขหนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเริ่มที่เลขสองกันเลยค่ะ แท้แดนวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูจอยจะพาเด็กๆ ไปเข้าสวนบ้านคุณครูจอยกันค่ะ คุณครูจอยนะคะจะพาเด็กๆ ไปเก็บผลไม้ที่บ้านของคุณครูจอยกันนะคะเด็กๆ และวันนี้นะคะ เราจะมานับกันว่าที่คุณครูจอยได้เก็บผลไม้ที่บ้านของคุณครูจอยมา มีผลผลไม้อะไรบ้างเอ่ย และมีจำนวนเท่าไหร่ จะเท่ากับเลขสองที่ครูจอยบอกไว้เมื่อสักครู่หรือเปล่านะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปนับผลไม้กันเลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ มาเริ่มที่ ทะเดนเด็กๆรู้จักไหมคะ ที่บ้านของเด็กๆมีไหมเอ่ย ผลไม้ชนิดนี้นะคะ น้องเขามีชื่อว่า น้องสับปะรดนะคะเด็กๆ น้องสับปะรดนะคะ มีสีอะไรเอ่ย สีอะไรนะคะ
สีเหลืองค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ มีสีส้มๆออกเหลืองๆใช่ไหมคะเด็กๆ และเด็กๆนะคะครูจอยจะพาพี่สับปะรดมาให้นะคะ มีน้องแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่มาดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม เทเดนนี่ค่ะ มีน้องสับปะรดกับพี่สับปะรดนะคะเด็กๆ เขามีลักษณะสีเหมือนกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ มีสีเหมือนกันเลย เด็กๆดูนะคะ ว่าที่มือของครูจอย มีสับปะรดทั้งหมดเท่าไหร่ เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง โห มีสับปะรดอยู่ สองลูกนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเราจะนำพี่สับปะรดไปใส่ไว้ในตะกร้านะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจอยนะคะ ได้ไปเก็บ แทน พี่ส้มมาค่ะ พี่ส้มของเรามีสีอะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เปลือกด้านนอกก็จะมีสีส้มใช่ไหมคะ เวลาที่เราแกะออกมาแล้ว ด้านในก็จะมีสีส้มเช่นกันนะคะเด็กๆ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะเด็ก
อร่อยค่ะ
ๆ อร่อยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะครูจอยก็มีส้มมา หนึ่งผลนะคะ แล้วมีส้มมาอีก หนึ่งผล วันนี้ครูจอยไปเข้าสวนมา ได้ส้มมา เรามานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง วันนี้ครูจอยได้เก็บส้มมาทั้งหมด สองผลนะคะเด็กๆ เราจะนำส้มไปใส่ไว้ในตะกร้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ผลไม้ต่อไปครูจอยจะ พาเด็กๆมารู้จักกับพี่สาลี่นะคะ เมื่อเช้าครูจอยได้เก็บพี่สาลี่มาด้วยค่ะ พี่สาลี่ของครูจอยมี หนึ่งผลนะคะเด็กๆ แต่มีอีกไหมนะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ มีไหมเอ่ย มีใช่ไหมคะ คุณครูจอยจะหยิบขึ้นมาอีกหนึ่งผล และเรามานับรวมกันนะคะ หนึ่ง สอง พี่สาลี่มีทั้งหมดสองผลนะคะเด็กๆ แล้วพี่สาลี่มีสีอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ พี่สาลี่มีสีเหลือง น่าทานใช่ไหมล่ะคะ คุณครูจอยจะพาพี่สาลี่ใส่ไว้ในตะกร้านะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราจะมารู้จักพี่แอปเปิลกันนะคะ พี่แอปเปิลของคุณครูจอยวันนี้ ครูจอยได้นำมา ให้เด็กๆนะคะ ดูทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะ สีนี้คือ เก่งมากค่ะ สีแดง ต่อมาค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สีเขียวนั่นเองค่ะ และเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าคุณครูจอยหยิบแอปเปิลสีแดงมาแล้วหนึ่งผล แล้วยังมีอีกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งผลนะคะเด็กๆ เรามานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง ครูจอยได้เก็บแอปเปิลมาจากสวนวันนี้ สองผลนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ครูจอยได้เก็บแอปเปิลในสวนมา เป็นสีอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สีเขียวนั่นเอง เรามานับแอปเปิลไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง แอปเปิลของครูจอยมีสองผลนะคะ เราจะนำไปใส่ตะกร้าค่ะ ตอนนี้นะคะ ในตะกร้าของคุณครูจอยนะคะ มีผลไม้นะคะ อยู่ในตะกร้า ตะกร้าละสองผลนะคะ สับปะรดมีอยู่สองผล ส้มมีอยู่สองผล สาลี่มีอยู่สองผล แอปเปิ้ลสีแดงมีอยู่สองผลนะคะ และแอปเปิ้ลสีเขียวมีอยู่สองผลค่ะ เด็กๆนะคะ ลองสังเกตที่บ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีผลไม้มีจำนวนเท่ากับเลขสอง เหมือนกับผลไม้ที่บ้านของครูจอยไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆนะคะ ได้นับผลไม้จากสวนบ้านของคุณครูจอยไปแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูจอยมีพี่หนังสือมาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้จำนวนตัวเลขสองกันด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ เราจะมาช่วยกันนับนะคะ เรียกหาพี่หนังสือนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรานับ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง เอ๊ะ ทำไมพี่หนังสือยังไม่มานะคะเด็กๆ แสดงว่าเด็กๆ เสียงเบาเกินไปแน่ๆเลย เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทะเดน พี่หนังสือมาหนึ่งเล่มแล้ว แต่ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ เรามาช่วยกันนับอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปิ๊งปอง ยังไม่มาอีกแล้ว แสดงว่าเด็กๆ ยังเสียงเบาเกินไปแน่ๆเลย เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง ปิ๊งปอง สาม วันนี้คุณครูจอยนะคะ มีพี่หนังสือมาให้เด็กๆเรียนรู้ตัวเลขสองทั้งหมด หนึ่ง สอง ทั้งหมดสองเล่มนะคะเด็ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ลองดูสิคะ ว่าหนังสือของคุณครูจอยนะคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้คือสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สีม่วงนั่นเอง ต่อมาค่ะ เล่มนี้สีอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สีเหลืองนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนรู้นะคะ จากพี่หนังสือเล่มสีเหลืองกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลย แค่แดง อ่า เปิดมาเด็กๆเจอรูปอะไรคะเด็กๆ พี่กระเป๋าใช่ไหมคะ เรามานับกระเป๋าไปพร้อมๆกันค่ะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง กระเป๋าของเรามีจำนวนอยู่ สองใบนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ทะเดน เปิดมาเราเจอน้องหนังสือนะคะเด็กๆ น้องหนังสือของคุณครูจอยวันนี้ เรามาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง มีจำนวนอยู่ สองเล่มนะคะ เลขสองอยู่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ทะเดน เปิดมา เราจะเจอกับ พี่ดินสอนะคะ เรามานับพี่ดินสอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง พี่ดินสอมีจำนวนอยู่ เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสองนะคะ มีจำนวนอยู่ สองแท่งนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทะเดน เปิดมา เราเจอกับพี่อะไรนะ พี่ยางลบนั่นเองค่ะ พี่ยางลบของคุณครูจอยนะคะ มีจำนวน หนึ่ง สอง มีจำนวนเท่ากับเลขสองนั่นเองค่ะ เลขสองจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนรู้ต่อไป เฮเดน เปิดมา เราจะเจอกับ น้องสีนะคะ เรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เลขสองอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ เปิดต่อไปเลยค่ะ เฮเดน อ่า หมดแล้วนะคะเด็กๆ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณครูจอยนะคะ ได้รวบรวมนะคะจำนวนของอุปกรณ์และเครื่องเขียนที่เด็กๆได้นำมาโรงเรียน ให้เด็กๆได้เรียนรู้ตัวเลขสองกันนะคะ เรามาดูที่หนังสือเล่มต่อไปกันเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปนะคะ มีสีม่วงนั่นเอง คุณครูจะขออนุญาตถือให้เด็กๆนะคะ สีม่วงตรงนี้เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าด้านในจะเป็นรูปอะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทะเด อ่าเปิดมาเราจะเจอกับพี่หนูจี๊ดนะคะเรามานับพี่หนูจี๊ดไปพร้อมๆกันค่ะหนึ่ง สองพี่หนูจี๊ดมีจำนวนอยู่สองตัวนะคะเลขสองอยู่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ ต่อมาเราจะเจอพี่อะไรอีกนะ หนึ่งสองสาม เทเด เปิดมาเรามาเจอกับคุณลุงช้างนั่นเองค่ะเด็กๆคุณลุงช้างมีจำนวนเท่าไหร่นะลองช่วยคุณครูจอยนับนะคะหนึ่งสองลุงช้างมีจำนวนสองตัวนะคะเด็กๆเลขสองอยู่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ทะเล ว้าวเปิดมาเรามาเจอกับ เจอกับตัวอะไรคะเด็กๆอ่า เจอกับน้องเสือนะคะน้องเสือของเราวันนี้เรามานับไปพร้อมกันค่ะหนึ่งสองน้องเสือของเรามีจำนวนเท่ากับสองตัวนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดต่อมานะคะ ทะเล เปิดต่อมาเราจะเจอกับ ลุงเต่านั่นเองค่ะลุงเต่าของครูจอยวันนี้นะคะเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สองลุงเต่ามีจำนวนอยู่ สองตัวเลขสองคือแบบนี้นะคะเด็กๆต่อไปค่ะ เรามานับไปพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม ทะเล เปิดมาเราจะเจอกับ น้องลิงเจี๊ยบๆนะคะเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง สองน้องลิงมีสองตัวนะคะเลขสองแบบนี้เลยค่ะเด็กๆเราเปิดหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ทะเล หมดแล้วอ่านะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะคุณครูจอยได้รวบรวมภาพสัตว์นะคะที่มีจำนวนเท่ากับสองตัวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะเด็กๆและเด็กๆนะคะได้เรียนรู้จำนวนของผลไม้ในสวนบ้านของครูจอยรวมทั้งได้เรียนรู้ภาพอุปกรณ์และภาพสัตว์กันไปแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณครูจอยจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะรบกวนผู้ปกครองอย่าลืมเตรียมนะคะ ดินสอ สี และ ยางลบในการทำแบบฝึกหัดให้เด็กๆด้วยนะคะเด็กๆเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งกันเลยค่ะหน้าที่หนึ่งนะคะเปิดมาเราจะเจอกับพี่สัตว์อยู่หลายตัวเลยใช่ไหมคะเด็กๆเขาให้เด็กๆนะคะวงกลมล้อมรอบนะคะภาพสัตว์ที่มีจำนวนสองตัวนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราจับดินสอให้มั่นคงนะคะเด็กๆเวลาที่เราจะนับภาพครูจอยบอกแล้วว่าให้ผู้ปกครองพาน้องนะคะขีดนับภาพได้เลยนะคะ เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะตัวที่หนึ่งเราเจอพี่อะไรคะเด็กๆพี่หมีใช่ไหมคะเรานับไปพร้อมกันค่ะ ขีดนับเลยนะคะหนึ่ง นับ สองเราเจอพี่หมีอยู่เท่าไหร่คะเด็กๆสองตัวใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบพี่หมีได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆเราเจอกับ น้องยีราฟใช่ไหมคะน้องยีราฟของเราเรามานับไปพร้อมกันค่ะ ขีดนับเลยนะคะ หนึ่งน้องยีราฟของเรามีจำนวนแค่หนึ่งตัวแต่โจทย์บอกว่าให้เด็กๆวงกลมตัวเลข ภาพสัตว์ที่มีสองตัวใช่ไหมคะเราเจอ อยู่แค่หนึ่งตัวเด็กๆต้องวงกลมไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเราไม่ต้องวงกลมนะคะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาน้องทำจนจบหน้านะคะและอย่าลืมระบายสีภาพที่เด็กๆวงกลมตัวเลขสองให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะเรามาดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะเด็กๆจะเจอพี่แกะนะคะเรามานับพี่แกะไปพร้อมกันค่ะหนึ่ง สองพี่แกะของเรามีจำนวนอยู่สองตัวนะคะในหน้านี้ให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องระบายสีแกะให้สวยงามนะคะและด้านข้างนะคะเรามีพื้นที่ว่างอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถพาน้องนะคะฝึกเขียนเลขสองไปได้เลยนะคะโดยวิธีการเขียนนะคะเราจะเริ่มที่จุดตรงนี้นะคะช่วยจุดให้น้องนิดนึงค่ะแล้วลากโค้งเป็นคอเป็ดนะคะลากเฉียงลงไปด้านล่างแล้วลากไปด้านหลังเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะดูอีกหนึ่งครั้งนะคะจุดให้น้องเริ่มก่อนได้ค่ะโค้งเป็นคอเป็ดนะคะลากลงเป็นเส้นเฉียงแล้วลากเส้นตรงไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เราดูที่หน้าต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ หน้านี้นะคะ เปิดมาเราจะเจอกับรูปภาพดอกกุหลาบ พี่ผึ้ง น้องนก และพี่ต้นไม้นะคะเด็กๆ ในหน้านี้นะคะ มีภาพทั้งหมดอยู่สองภาพนะคะเด็กๆ และมีเลขสองให้เด็กๆนะคะ เด็กๆจับดินสอนะคะและเขียนเลขสองตามเส้นปะได้เลยค่ะ โดยเริ่มที่ด้านบน โค้งเป็นคอเป็ดนะคะ แล้วลากลงเฉียงค่ะ ขีดเส้นตรงไปด้านหลังนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวนะคะ จิ้มที่ด้านบน โค้งเป็นคอเป็ดนะคะ ลากลงเป็นเส้นเฉียง แล้วลากเส้นตรงไปด้านหลังค่ะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะแบบฝึกหัดหน้าต่อมานะคะเด็กๆ เด็กๆก็ยังคงจะเจอเลขสองและจำนวนสัตว์และต้นไม้ที่มีอยู่จำนวนสองจำนวนนะคะเด็กๆ ในหน้านี้ผู้ปกครองนะคะพาน้องระบายสีนะคะ ตามจินตนาการของน้องได้เลยนะคะครูจ้อยจะยกตัวอย่างก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะครูจ้อยถือสีเหลืองอยู่ใช่ไหมคะครูจ้อยจะระบายไปที่พี่เป็ดค่ะอ่าครูจ้อยระบายพี่เป็ดเสร็จหนึ่งตัวแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูจ้อยระบายพี่เป็ด พี่ปลา พี่นก และพี่ต้นไม้ และอย่าลืมนะคะ ระบายเลขสองของเราในหน้านี้ให้เสร็จสมบูรณ์สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เป็นหน้าสุดท้ายแล้ว เป็นแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแผ่นสุดท้ายกันนะคะ ในแผ่นสุดท้ายนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่มีเท่ากับจำนวนตัวเลขสองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจ้อยนะคะ จะพาเด็กๆมานับ เรามานับไปพร้อมกันค่ะ รูปแรกนะคะ คือน้องแมว เรานับน้องแมวเลยค่ะ ขีดนับนะคะ หนึ่ง น้องแมวมีอยู่แค่หนึ่งตัว เด็กๆจะต้องโยงเส้นไปหาพี่เลขสองไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ไม่ต้องโยงเส้นไปหาพี่เลขสองนะคะ ต่อมาเรามาเจอเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เรามานับไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง อ่า มีเด็กอยู่สองคนนะคะ มีเด็กอยู่สองคน เราต้องทำยังไงนะคะเด็กๆ เก่งมากเลย เราจะต้องโยงนะคะ ไปหาพี่เลขสองแบบนี้เลยค่ะ คุณครูจ้อยทำตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมโยงเส้นภาพที่มีจำนวนเท่ากับสองตัว หรือว่าสองจำนวนนะคะ ให้เรียบร้อยและอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คุณครูจะให้ดาว ติ๊งตองสองดวงเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจอยได้พาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขสอง ได้พาเด็กๆได้นับผลไม้ในสวนบ้านของคุณครูจอย และพาเด็กๆเรียนรู้ตัวเลขสองในหนังสือไปแล้วนะคะเด็กๆ ผู้ปกครองนะคะอย่าลืมช่วยฝึกน้องนะคะ เขียนตัวเลขสองที่บ้านบ่อยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้าย แล้วขีดไปทางขวา เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้าย แล้วขีดไปทางขวา
หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe โรงเรียนอนุบาลทินโชติด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ